สวัสดีครับ ไปดูผลการแข่งขัน football ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหน่อยแล้วกันนะครับแหมก็ยิงน้อยกว่าวันก่อนหน่อยหนึ่งครับโบโลญญาเสมอกับทางด้านชัคเตอร์โดเนตไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสปาร์ตาปรากเอาชนะเรดบูลซาลซ์บวร์กไปได้สามประตูต่อศูนย์กลาสโกเซลติกโห สุดยอดจริงๆครับถล่มเอาชนะทางด้านสโลวานบาติสลาวาไปได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่ง คาบูครับแพ้กับบรูเซียดอร์ทมุนด์ไปศูนย์ประตูต่อสามคู่เอกดีจบลงด้วยการเสมอกันนะครับคู่ชิงเมื่อสองปีที่แล้วครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับอินเตอร์มิลานไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และปารีสแซงต์แชร์แมงครับมาได้ประตูชัยในนาทีที่เก้าสิบเลยนะครับกิโรนาทำเข้าประตูตัวเองปารีสแซงต์แชร์แมงดีเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ไปดูหลังเกมของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอินเตอร์มิลานสักหน่อยนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลานี่ออกมายอมรับนะครับว่าไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหาการบาดเจ็บของทางด้านเควินเดอบรอยเนี่ย จะส่งผลขนาดไหนครับเขาจะฟิตพอเจอกับอาร์เซนอลหรือเปล่าครับวันอาทิตย์นี้ โดยนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมคนนี้นี่โดนถูกถอดออกนะครับในช่วงพักครึ่งเวลาแรกครับ ในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เสมอกับอินเตอร์มิลานไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่าเควินเดอบรอยนี่จะฟิตลงเล่นเจอกับอาร์เซนอลไหม เขาบอกว่านะครับว่าผมยังไม่ได้พูดคุยกับ แพทย์ประจำทีมแต่อย่างใดผมยังไม่รู้เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรแล้วก็เราก็จะมีการแจ้งเพิ่มเติม เขายอมรับนะครับว่าเกมนี้นี่เป็นเกมที่ดีกว่านะครับในรอบชิงชนะเลิศเมื่อสองปีที่แล้วครับเขาบอกว่าพวกเราเล่นได้ดีกว่านะครับรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ตอนนั้นนี่เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ต้องยอมรับนะครับว่าฝั่งของอินเตอร์มิลานนี่ทำการบ้านมาดีมากๆครับเน้นเกมรับตามสไตล์ของ ทีมจากอิตาลีอยู่แล้วนะครับแล้วก็รอจังหวะสวนกลับครับแล้วก็เป็นทีมที่มีวินัยมากๆครับ ส่วนเออร์ลิงฮาแลนด์แหมอดทำประตูแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นเกมแรกของเออร์ลิงฮาแลนด์ในฤดูกาลนี้นะครับที่ไม่สามารถจะยิงประตูได้ อินเตอร์มิลานนี่เรียกว่าบล็อกเออร์ลิงฮาแลนด์เลยนะครับว่าไม่ต้องขยับไปไหนล่ะเป๊ปก็ยังออกมาแซวนะครับว่าโอ้โหมีตั้งแต่หกคนลายล้อมรอบรอบเขาไปหมดน่ะนะครับมีสามคนยืนข้างหน้าสามคนยืนข้างหลังแล้วมันจะไปทำอะไรได้ครับมันก็ยิงไม่ได้ดิครับ เออร์ลิงฮาแลนด์นี่อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยิงไปแล้วเก้าสิบเก้าลูกนะครับขาดอีกหนึ่งประตูครับแหมต้องการที่อยากจะยิงให้ได้หนึ่งร้อยประตูเร็วๆครับนี่เพิ่งจะลงเล่นไปหนึ่งร้อยสี่เกมนั่นเองนะครับอ่ะก็ต้องรอคอยต่อไปครับแต่ว่าเกมหน้านี่เขาจะต้องทำให้ได้นะนะครับเพราะว่าถ้าหากทำได้ทีก็จะมีสถิติเทียบเท่ากันกับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดนี่ทำสถิติลงเล่นหนึ่งร้อยห้าเกมให้กับเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็สามารถที่จะยิงได้หนึ่งร้อยประตูนั่นคือสถิตินักเตะที่ยิงได้ร้อยประตูให้กับสโมสรนี่เร็วที่สุดครับเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ตอนแรกก็กะว่าจะทำลายสถิติคริสเตียโนโรนัลโดแต่ทำลายไม่ได้ละ เกมหน้าเจอกับอาร์เซนอลโอ้โหต้องบอกแล้วครับว่าเจอสองเกมใหญ่ติดๆกันเลยครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จะยิงประตูที่หนึ่งร้อยภายใต้สีเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่าครับในเกมถัดไป เชลซีครับหลังจากที่เสริมทัพอย่างบ้าเลือดนะครับในตลาดการซื้อขายหลายๆรอบที่ผ่านมาครับล่าสุดมีรายงานข่าวนะครับว่าพวกเขาเตรียมที่จะมีการปล่อยมูดริกครับนักเตะปีกที่ซื้อมาจากทางด้านชัคเตอร์โดเนตในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยราคาค่าตัวสูงถึง แปดสิบแปด ล้านปอนด์ออกจากทีมไปครับ โดยนักเตะปีกชาวยูเครนนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ลงทุนไปเยอะมากๆนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ fail ครับถ้าแมนยูก็ต้องเป็นแอนโทนีครับถ้าเชลซีก็ต้องเป็นทางด้านมูดริกนี่แหละครับ ตามรายงานข่าวจากทางด้านทีมทอล์กนะครับบอกว่าเชลซีพร้อมที่จะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมในเดือนมกราคมโดยคาดว่าจะไปในรูปแบบของการยืมตัว มูดริกมีโอกาสลงเล่นไปแค่ หกสิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้การเข้ามาของทางด้านเปโดรเนโตและเจดอนซานโชทำให้โอกาสของเขาในการที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็เรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับการย้ายออกจากทีมน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปี จริงๆแล้วทางด้านเชลซีนี่ต้องการอยากจะปล่อยเขาออกจากทีมแบบถาวรแต่ในตลาดเดือนมกราคมคาดว่าจะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่าราคาค่าตัวของเขานี่ก็ยังสูงอยู่ครับ โดยทีมที่มีความเป็นไปได้ในการที่จะได้ตัวเขาก็คือโอลิมปิกมักเซยนั่นเองนะครับนี่แสดงความสนใจมาแล้วนะครับว่าต้องการที่อยากจะขอยืมนักเตะคนนี้ครับแหม โอ เอ็ม นี่ก็เสริมทีมค่อนข้างจะโอเคทีเดียวนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยแหมก็หวังว่าจะทำให้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเดือดร้อนครับ ทางด้านคานิซาเรสนะครับอดีตผู้รักษาประตูของทางด้านสเปนนี้ได้ออกมาบอกเขาว่าทีโบคูตัวเนี่ยครับคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับ ก็เอาไปเปรียบกับทางด้านเดียโก้มาราโดน่านะครับเลโอเนล messi และก็คริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่าเปรียบในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับคือถ้าพูดถึงตั้งแต่ในตำแหน่งเกมรุกนี่แน่นอนครับก็ต้องเป็น สองสาม คนดังกล่าวครับแต่ว่าถ้าหากเป็นผู้รักษาประตูนี่คือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลครับ ก็สามารถที่จะช่วยให้ทีมนี้คว้าสามแต้มได้นะครับประเดิมสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเอาชนะสตุ๊ตการ์ดไปได้สามประตูต่อหนึ่งที่ที่เรียกว่าทีโบคูตัวนี่แหมเซฟเป็นพันละวันเลยนะครับงานชุกจริงๆและเกมดังกล่าวนี้ก็เป็น Man of the Match ด้วย แต่ทางด้านคานิซาเรสนะครับก็ออกบอกนะครับว่าคูตัวนี่คือเหมือนมาราโดน่า messi นะครับคริสเตียโนในตำแหน่งผู้รักษาประตูเขาเหนือกว่าคนอื่นในตำแหน่งเดียวกันมากครับเขาโชว์ฟอร์มแบบนี้เนี่ยจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว พวกเรานี่คุ้นเคยแล้วกับการเซฟของเขาจังหวะ corner ครับจังหวะบอลอยู่บนพื้นเนี่ยเขาสามารถที่จะเก็บบอลได้อย่างรวดเร็ว เขาเป็นคนที่สร้างความแตกต่างอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ก็ต้องบอกนะครับว่า คือเห็นทีโบคูตัวเล่นหลายๆเกมนี่ลูกยากๆลูก คือทำได้หมดน่ะจนบางคนบอกว่าเอ้าแหมมันมันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นยากอะไรเลยจริงๆแล้วนี่คือเขาทำให้เรื่องยากๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายไปหมดแล้วสำหรับทางด้านทีโบคูตัวครับเซฟช่วยเรอัลมาดริดนี่เยอะมากๆครับ อังเดรลูนินก็ไม่ต้องไปเสียองค์เสียเสียดงเสียดายนะไม่ต้องไปน้อยใจนะครับถึงแม้ว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วฟอร์มก็ดีอยู่นะครับแต่ว่าเห็นฟอร์มของทีโบคูตัวแบบนี้นี่ลูนินก็คงจะต้องยอมรับสภาพนะครับว่าแหมจะเอาอะไรครับไปสู้กับทางด้านทีโบคูตัวสามารถที่จะยืนระยะได้แบบสบายๆเลยครับลูนินนี่ก็เพิ่งจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับฝั่งของเรอัลมาดริดไปด้วยครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ได้ออกมาอัปเดตเรื่องของโจชัวคิมมิชนะครับหลังจากที่หลายๆสโมสรนี่ต้องการจะจะได้ตัวคิมมิชครับหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็ทีมในพรีเมียร์ลีกแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าคิมมิชพร้อมครับที่จะมีการต่อสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกออกไปครับสัญญาของเขานี่จะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ barcelonaนี่ก็ให้ความสนใจด้วยนะครับต้องการอยากที่อยากจะได้ทางด้านโจชัวคิมมิชโดย Sporting Director ของ บาเยิร์นมิวนิกนี่ก็ออกบอกนะครับว่าเรานี่คือมองว่าโจชัวคิมมิชเป็นนักเตะสำคัญครับในโปรเจกต์ครับต้องการที่จะให้เขาอยู่กับทีมต่อไปครับต้องการที่อยากให้เขานี่เป็นกัปตันของบาเยิร์นมิวนิกในอนาคตก็ต้องมีการต่อสัญญาให้ได้ โดยโรมาโน่บอกนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันอย่างแน่นอนนะครับบาเยิร์นจะมีการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางด้านโจชัวคิมมิชถึงแม้ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อย มีหลายสโมสรที่ต้องการอยากจะได้ทางด้านโจชัวคิมมิชแต่ว่าคิมมิชก็พร้อมครับที่จะมีการเปิดฉากเจรจากับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับแหมปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็อยากจะได้เขาไปยืนคู่กับทางด้านเนเวสนะครับส่วนฝั่งของ barcelona นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็กล่าวว่าจะเอาทางด้านคิมมิชเนี่ยครับไปยืนในตำแหน่งมิดฟิลด์ก็กล่าวว่าถ้าปล่อยทางด้านแฟรงกี้เดจองออกจากทีมไปได้ก็คงจะใช้ทางด้านคิมมิชนี่แหละครับ มีการวิเคราะห์สถานการณ์ของทางด้านมูเซล่านะครับอีกหนึ่งนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็มีข่าวว่าบาเยิร์นนี่ก็คือต้องการที่อยากจะมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับมูเซล่าครับเหลืออีกสองปีนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับมีหลายสโมสรก็ต้องการที่อยากจะได้ทางด้านมูเซล่าด้วย football อินไซเดอร์นะครับระบุว่าฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเชลซีลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดต่างก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของมูเซล่าอย่างใกล้ชิดครับสำหรับนักเตะแนวรุกทีมชาติเยอรมันอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง แล้วใครล่ะครับที่มีโอกาสที่จะได้ตัวนักเตะคนนี้มากที่สุดถ้าหากเขาไม่ยอมต่อสัญญากับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับ มองดูแล้วนี่เขาบอกว่าน่าจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเพราะว่าซิตี้นี่คือต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญาคว้าตัวมูเซล่าเพื่อที่จะให้เป๊ปเนี่ยมีการต่อสัญญาคุมทีมต่อไปนะครับแม้แต่ว่าปัญหาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือไอ้กฎฝ่าฝืนกฎหนึ่งร้อยสิบห้าข้อนะครับจะรอดหรือเปล่าครับส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ฟันธงกันแล้วนะครับว่าไม่น่ารอดละสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้คือถ้าตรงนั้นไม่รอดนี่คือจบเลยนะนะครับโอกาสที่จะไปได้นักเตะนี่ก็เป็นไปไม่ได้เลยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีจะต้องมีการสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ เพราะว่าต้องรั้งนักเตะคนสำคัญสำคัญเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเออร์ลิงฮาแลนด์ครับแหมถ้าหากได้มูเซียล่ามานี่โอกาสที่ฮาแลนด์จะอยู่กับทีม โอกาสที่เป๊ปจะต่อสัญญาต่อ มันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ในวงเล็บถ้าหากพวกเขาไม่โดนตัดแต้มนะครับ ไม่โดนลิฟแชมป์ไม่โดนปรับตกชั้นเนี่ยอ่ะมันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับ เพราะอย่าลืมว่าเรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของ ค่าตัวนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถที่จะเปย์ได้อยู่แล้วครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ